วันนี้เราถ้าไม่ลดเราไม่กลับนะ
ครับ
เฮ้ยนุไม่ลดไม่ต้องกลับนุ้ยอยู่นี่แหละ เออ ขอบคุณนะครับ พี่แดง พี่แดงน้ำไม่ลดไม่ต้องกลับนะ
ไม่กลับครับ
โอเคอยู่นี่แหละ
จานจานนะจาน
อยู่กับชาวบ้านไป ครับ สวัสดีจ้ะ
หอการค้าก็
หนักเลยใช่ มันต่อเนื่องกันน่ะ แต่ของค้ายังไม่เสร็จเพราะว่ามันมีมันมีปัญหาเนี่ยคราวที่แล้วเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรของค้าหาอะไรกินก่อน
ใช่
ร้านร้านหากิน
ไปมาเมื่อกี้ตรงนี้
ใช่ใช่
แต่ว่ามันจะเป็นแอ่งแค่ตรงหน้ามอ
ใช่ใช่ ก็ดีครับรถปั๊มนี่ก็เป็นที่จอดรถชั่วคราวเนาะ
เขามาดู
เออเผื่อใครมาเข้าห้องน้ำก็ ค่อยๆไปนะ ค่อยๆไป ส่วนคนที่ขับสวัสดีนะครับสวัสดีครับโอ้ขอบคุณมากนะครับ
อยากจะถ่าย
ได้เลยถ่ายดีมาดีถ่ายดี
เกิดปัญหามานานแล้วนะคะ
เดี๋ยวต้องแก้ได้ต้องแก้ได้ครับ
ขอบคุณมากนะครับว่าอุตส่าห์มา
โอเคนะ โอ้ยเป็นหน้าที่ผมไม่ต้องขอบคุณเลย หน้าที่ผมขอบคุณนะครับที่อดทนกันนะขอบคุณนะพี่ขอบคุณนะครับช่วยกัน
ว่ามาก็ดีใจแล้ว
เออขอบคุณครับ สวัสดีพี่ค่อยๆไปนะ ระวังรถดับด้วย สวัสดีครับเป็นไงบ้างพวกเรา โอ้นี่ลุยเลยขออนุญาตไลฟ์เลยบ้านอยู่ไหนเนี่ย เข้าบ้านได้เปล่า